กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMork PhariT นะทุกคนโอเคครับวันนี้ผมมีกิจกรรมนะครับมาบอกให้กับพี่ๆน้องๆได้ทราบกันอีกแล้วนะครับก็จะมีท่าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดแชร์คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกิจกรรมของในไทยกันก่อนเลยนะครับทุกคนกิจกรรมตัวแรกนะครับที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับก็คือแรปเปอร์น้องกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมข้างในกันเลยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเซตของ
Okay.
2P นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากน็อกไอเทมนะครับแบบธรรมดาก็9เพชรนะครับส่วนแรปละลุยนะครับ29เพชรเท่านั้นเองนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับตรงนี้น่าจะเป็นทั้งชุดของผู้หญิงและของผู้ชายเลยนะครับทุกคนก็ของรางวัลจะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมอันนี้จะเป็นกิจกรรมหลักนะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับสำหรับ
Okay.
ร้านค้าของโมโคก็แล้วกันนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นไล่ของรางวัลเนาะ อันนี้ก็จะเป็น login นะครับน่าจะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเคไนท์นะครับในวันที่24 เมษายนนะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามากดจองกันนะครับตรงนี้ยังไม่เปิดให้กดจองนะครับผม ก็น่าจะเปิดกดจองในเร็วๆนี้นะครับผม ต่อไปนะครับวันที่ 17 เมษายนนะครับมันศาสตร์เดย์แล้วกันก็คือกิจกรรมของวันสงกรานต์นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่อยากได้ของฟรีๆนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมพวกนี้กันนะครับเนาะ ก็ตรงนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับสำหรับกิจกรรมปาลูกโป่งตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น login นะครับให้ครบนะครับสามารถนำโทเค็นไปแลก skin ปืนได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับของรางวัลยังไม่ขึ้นเลยนะทุกคนน่าจะมาในวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเป็นโทเค็นหยดน้ำสงกรานต์กันแล้วกันนะครับสะสมให้ครบ 25 อันนะครับสามารถนำมาแลก skin ปืนได้แบบฟรีๆเลยนะครับฟรี1กระบอกนะครับเนาะก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอากระบอกไหนนะครับผม
Okay.
อันนี้ก็จะเป็น Summer Paradise นะครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดเท่ๆแบบนี้นะครับสามารถสะสมโทเค็นมะม่วงนะครับแล้วก็นำมาแลกได้เลยนะทุกคนส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของไทยนะครับผมเดี๋ยวขอพาทุกคนนะครับไปดู Lucky Royale กันสักเล็กน้อยนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นหนุ่มทรง7เด็ดการันตีนะครับตรงนี้น่าจะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เนาะก็หมุน1ครั้งนะครับ25เพชรนะครับส่วน5ครั้งก็100เพชรนะครับของรางวัลที่จะได้นะทุกคนก็จะเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับเป็น Summer Wave ก็แล้วกันนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะทุกคน แล้วก็ แฟชั่นอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ อันนี้น่าจะกลับมา resale อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นหาโทเค็นมะม่วงเมื่อกี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Lucky Royale นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับไปดูกิจกรรมของเซิร์ฟต่างประเทศดีกว่านะครับที่อาจจะเข้าเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะทุกคน
75 years later.
สำหรับกิจกรรมตัวแรกนะทุกคนตรงนี้ภาพอาจจะยังไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับคือจะมีท่าใหม่เข้ามานะครับก็คือท่าขี่ม้านั่นเองนะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นไฟด้วยนะครับอาจจะเป็นม้าทิพย์ก็เป็นได้นะครับเนาะก็ อย่างที่เห็นตามรูปเลยนะทุกคนกิจกรรมตรงนี้อาจจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับอาจจะให้สุ่มหรือว่าให้ซื้อเลยนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยอีกเช่นกันนะครับก็คือ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะทุกคนก็ตรงนี้เป็น UFO นะครับโอ้โห ก็โคตรจะเท่เลยนะครับเมื่อกี้ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับส่วนจะเข้ามาวันไหนนั้นนะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็เปรยๆมาก่อนกันแล้วกันนะครับว่าตรงนี้อาจจะเข้าไทยแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทุกคนนะครับไปดูท่าเต็มๆกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับท่า ม้าไฟตรงนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะมาในเซตของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับผมและอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับน่าจะเป็นให้คีบกล่องตรงนี้ขึ้นมานะทุกคนแล้วก็จะมีของรางวัลอยู่ข้างในกล่องนะครับ ตรงนี้อาจจะเข้าไทยมาในเร็วๆนี้นะครับต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนกับของไทยเลยนะครับแต่อาจจะแตกต่างกันที่ชุดนิดนึงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับของรางวัลโคตรเยอะเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟต่างประเทศนะครับผมโอเคผมเป็นไงบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมที่ผมได้แนะนำไปนะครับทุกคนก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับเก็บเพชรเก็บเงินรอไว้เลยนะครับผมก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดแชร์คลิปนี้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ UID กับชื่อเฟซมาใต้คลิปนี้เลยนะครับอาจจะมีของรางวัลสุ่มแจกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Just like the street lights lit this town like.